ดวงของคนวันอังคารนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ มีเรื่องของการตัดสินใจนะคะ มีเรื่องของความวิตกนะคะ มีเรื่องของความเครียดความไม่สบายใจนะคะ หรือถูกบังคับหรือกดดันนะคะ ระวังหัวหน้านะคะผู้ว่าจ้างนะคะ หรือเพื่อนร่วมงานที่มีอายุมากกว่า เพื่อนร่วมงานที่เป็นสุภาพสตรีนะคะ สร้างแรงกดดันอะไรให้กับเรา ซึ่งตุ๊กมองว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่เรากำลังเจอในตอนนี้ตุ๊กบอกเลยว่า ยังมีเพื่อนร่วมชะตากรรมอีกค่อนข้างเยอะเลย เพราะฉะนั้นคนวันอังคารอย่ากังวลไปนะคะ ความดื้อความรั้นหรือความอยากเอาชนะช่วงเวลานี้ยังใช้ไม่ได้ แต่ถ้าเกิดคุณมั่นใจว่าสิ่งที่คุณทำอยู่นั้นเนี่ยมันคือสิ่งที่ถูกต้องนะคะ แต่มันไม่ได้ถูกกฎ นะคะ ถูกกติกานะคะ หรือ ธรรมเนียมของสังคม ธรรมเนียมต่างๆของสังคมเนี่ย บางครั้งเนี่ยเราจะต้องปล่อยวางเรื่องพวกนี้ลงไปก่อน เพื่อให้สร้างความแรง อะไรล่ะ เพื่อสร้างความสบายใจให้กับตัวคุณเองนะคะ การประกอบหน้าที่การงานนะคะ จะมีความสุขในสิ่งที่คุณชอบนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ให้ใจเย็นๆนะคะ อย่าเร่งรีบหรือเร่งร้อนอะไรมากเกินไปเนาะนะคะ